อนุโมทนาในน้ำใจอาจารย์บุญส่ง และคณะศรัทธาทุกคน ก็เป็นเรื่องที่ดี อาตมาก็ เรียกว่าเป็นเรื่องที่แปลกในรอบจริงๆอาการเนี่ยมันหนักมาตั้ง3 ปี 4 ปี 5 ปี ก็ปี ก่อนปี57ที่ขึ้นภูเขาในปี57เวภาระ58ไม่ใช่57เอาไม่ใช่ไป56เนี่ย ใช่ไหม ปี57เนี่ย ปี57ที่มาฆบูชา ขึ้นเวภาระกับวนนำคณะพระภิกษุทั้งหลาย นานาชาติมาพุทธิสมาคม ออกจากเวรุวันประชุมเสร็จ เดินนำหน้าก็รอให้มาเดินนำหน้า พอขึ้นไปสักหน่อยโหเลือดไม่ขึ้นศีรษะไม่เคยเจอ เดินไปเนี่ยต้องสุดเลย ต้องนอนบนแท่นหินเนี่ยคณะผู้ใกล้ชิดก็ดูกัน คิดว่าเอ๊ะมันคงเลือดไม่ขึ้นวะ พอลุกขึ้นเดินเนี่ย ไม่ขึ้นอีกตอนนั้นขณะยิงต้องไปหาหมอเลยนะเพราะเขาเป็นห่วงว่า เลือดมันไม่ขึ้นศีรษะไปเลี้ยง อาจารย์มาก็ยังมารักษาตัวหมอจีนบ้างบางทีลิ้นแข็ง ลิ้นแข็งมันพูดติดอ่างหรือไม่ใช่นะมีหลายครั้งที่ลิ้นแข็งแข็งเนี่ยพูดไม่ออกเลยกึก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  พูดขนาดแสดงธรรมไม่ออกเลยที่มูลนิธิ เพราะนั้นก็เอ๊ะแอร์มันหนาวไปเราอาจจะลิ้นแข็งแอร์หนาวไปบ้างหรือเปล่าไม่รู้เรื่องเลย เลือดมันคงไม่เลี้ยงไม่เต็มที่ จน กลับไปอีกครั้งเนี่ยในกี่ปีหลายปีใน57 58 59พอเสร็จงานมาฆบูชาร่างกายก็ทรุดอีก ก็คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรที่ต้องตรวจ เพราะว่าไปเดินไปผ่านกระบวนการตรวจของหมอคณะแพทย์ แพทย์เนี่ยเป็นคณะแพทย์ที่ดีมากๆช่วยกัน วิเคราะห์ชัดเจนมากว่า น่าจะต้อง ตรวจ หัว ชุดภายในทั้งหมดของหลอดเลือดหัวที่เลี้ยงตรงหัวใจทั้งหมด ชุดหัวใจทั้งหมด ต้องตรวจว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะต้อง อาจจะมีเส้นเลือดอุดตันอะไรต่างๆแล้วก็ ผลออกมาในมีการวิเคราะห์ด้วยว่าน่าจะเป็นเส้นเลือดหลักที่ขึ้นเลี้ยงสมอง ประมาณสองแห่ง จนในระดับอาจารย์หมอ ที่เป็นนายกสมาคมทางด้าน โรคทางด้านนี้เลย บินมาจากกลับมาจากอเมริกา วันที่7ก็ ประสานพบกันเฉพาะที่จุฬา เอาผลทั้งหมดที่ตรวจ ที่กรุงเทพแล้วมาตรวจที่ ลำพูนเนี่ย2 ครั้งไปยินไปดูหมอบอกเลย 80% อาการแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ควรรอกลับจากอินเดียเริ่มที่ว่าจากอินเดียวันที่16ค่อยเข้าโรงพยาบาลค่อยเข้าเลย วันที่10เลยเปิดวันอาทิตย์คณะแพทย์หมออาจารย์หมอระดับนายกสมาคมเองอะไรเอง จะเป็นแพทย์ผู้ใหญ่ แต่เราดีมากๆอาตมาก็พร้อมเอาวะเป็นก็เป็นกัน นี่ก็ได้อธิษฐานน้ำดอกบัวแล้วก็อธิษฐานช่วยเอ๊ะเราก็เห็น เลือดหลอดเลือดเราไม่มีปัญหาเลยนะเนี่ย น่าจะไม่มีปัญหา ก็คิดว่า ไม่น่าเป็นปัญหา ใครให้ฉันน้ำเราก็ฉันหมด แต่เอ๊ะไม่น่าเป็นปัญหาพอได้ดูสภาพเลยอธิษฐานน้ำดอกบัวก่อนไปให้พระอ่านไปเอาน้ำดอกบัวอธิษฐาน แต่หมอก็ แต่อาการยังมีอยู่ อาการยังมึนๆยัง อาการในช่วงก่อนไปเนี่ยลิ้นเริ่มจับแข็งแล้วเริ่มจะติดติดกึกกึกอยู่ที่นี่แล้วก็อาการเดินเนี่ยเหวี่ยงไปหมด เลือดมันเลี้ยงไม่ดีเลือดเพราะ ร่างกายแบบเพียรมากไปหน่อยมาเพียรมาก ไม่ค่อยได้นอนนอนน้อยมีบางช่วงเนี่ยเกือบไม่นอนไม่เหยียดกายเลือดมันก็ไม่ค่อยขึ้นศีรษะแต่ก็เดินจงกรมก็โอเคทุกอย่างก็ทำจะบอกเพียรมากกันมาก็มันก็เป็นกันทั้งป่าเป็นสมัยก่อน ฮะวิโรจน์ ใช่ไหมมันก็ไม่น่าจะถึงขั้นนั้นอาหารก็เบามากเนื้อสัตว์ก็ไม่ฉันเลย พืชผักเลี่ยงหมดทุกอย่างแล้วนี่เป็น ทุกคนแล้วออกกำลังกายก็มีอยู่ตลอดโดยอันตัวเองแล้วเป็นอะไรกัน ก็หมอเป็นก็เป็นไป เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่มาต้องสวนเส้นเลือดต่างๆเข้าห้องผ่าตรงแต่ขออย่างเดียวหนึ่งห้ามผู้หญิงแตะต้องโดยเด็ดขาด ขอหมอ หมอเลยโอ้โหพยาบาลก็ผู้หญิงเท่านั้นบุรุษพยาบาลผู้ชายก็หายาก ก็จัดหาให้เฉพาะ ขอกันนะเฉพาะเลย ไม่ให้ผู้หญิงเข้ามาทำเป็นผู้ชายล้วนๆอาตมาเนี่ยชัดเลยขอกันเลย ขอเรื่องนี้เลย หมอก็มีความเคารพและศรัทธามากที่มาจุฬาตึกสก ศูนย์ก็เลย เวลาค่ารักษาก็แพงนะถ้าต้องไปตามขั้นตอนเนี่ย ถ้าโรคอย่างนี้ขึ้นมาชาวบ้านก็เดือดร้อนแน่นอน ปรากฏว่า ผ่านกระบวนการเรียบร้อยเนี่ย ไม่เท่าไหร่สักครึ่งชั่วโมงโดยประมาณ หมอในหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อาจารย์หมอผู้ทำมีผู้ช่วยเลขาแพทยสภาหมอเมธี มีรองเลขาธิการแพทยสภา พลอากาศตรีอิทธิพรเป็นแพทย์ใหญ่คนนี้เป็นลูกศิษย์มากัน แพทยสภาก็มากันเรียกว่า เคสอาตมาเนี่ย อาจารย์หมออยู่อเมริกาเนี่ยถูกฝากฝังตัวสักกันสายเนี่ยพูดว่ากันหมด ฝากกันไปอะไรกันดูแลต้องอย่างดี ต้องมากันดูแลกันมากกว่านี้ ผลออกมาคือ หลอดเลือดทั้งหมดสะอาด หัวใจนี่กำลังดีมากกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงมากหัวใจเต้นดีมากมันกลายเป็นดีไปหมดอาตมาก็ดูภาพนะโอ้มันดีไปหมด ก็ยังบอกว่า ตอนนี้ ชุดหัวใจหมดแล้วมีปัญหา ที่หมอบอกว่า 80% เป็นแน่นอนหมอก็เก็บตำราจบมึนไป อาตมาก็สบายพักหนึ่งคืนก็ยอมไม่ให้ออกอีกนะ ก็อยู่ในโรงพยาบาลอีกคืนนะเข็มฉีดปักน้ำเกลือครั้งแรกเนี่ยปักทั้งคืนเจ็บก็เจ็บเพราะอะไรมันปักทิ้งไว้ มันก็ไม่ถอดออกเพราะกลัวเกิดอะไรขึ้นมาจะได้ไม่ต้องเจาะเฝ้าระวัง24ชั่วโมง จนถึงเช้า เช้าก็กลับ ทุกอย่างก็อาตมาก็ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่โรงพยาบาลจุฬาดีจังเลย มีความสุขมากทำวัดเช้าวัดเย็นแผ่เมตตาให้กับ สัตว์ทั้งหลาย และเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ย ก็ปฏิบัติปกติอยู่ในห้องไม่ได้ลงจากเตียง ก็นั่งภาวนาไปสวดเขียนธรรมะไปเลยไปเอาหนังสือมานั่งอ่านนั่งอะไรต่าง ก็ใช้ชีวิตปกติมันอยู่ที่วัด เป็นตัวอย่างให้หมอพยาบาลก็มาดูก็ชอบใจ ที่สำคัญเนี่ย บุรุษพยาบาลเขาไปจ้างพิเศษมาเฝ้า บุรุษพยาบาลก็แกนั่งเฝ้าเด็กๆน่ารักดี หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อไม่นอนบ้าง <laughs> เที่ยงคืนกว่ายังไม่นอนอีกให้บุรุษพยาบาลอยากจะนอนบ้าง เราไปนอนเนี่ย แต่เป็นครั้งแรกที่นอนหลับแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็ มันเหมือนมีความสุขมาก จิตนี่มีอิ่มมาก ที่รักษาศีลรักษาวินัยปฏิบัติธรรม และตั้งใจเลยว่ายังไงก็ต้องไปอินเดียนี่ไม่ไปไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องใหญ่มากถึงเป็นก็ต้องไปบอกหมอไม่มีทางเรื่องนี้ห้ามเลยต้องไป ไปสิ่งที่เราต้องทำก็ต้องทำอยู่ ทางอินเดียก็เดือดร้อนตกใจชาวอินเดียก็สวดมนต์กันนะ สวดข้ามประเทศแล้วรอบนี้ ให้กุรยีได้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บช็อกกันทางนั้นรจนาส่งข่าวไป พวกทางนั้นไม่เขาไม่รู้เรื่องพอรู้ข่าวมาช็อกเขาว่าช็อกไปใช่ไหม เขาช็อกกันมาก ติดตามข่าวทุกขณะเลย ช็อกกันมากแล้วก็การข้ามเมืองก็สวดมนต์กัน ก่อนที่อาตมาจะไป โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยตีประมาณตี 4 ตี 5เนี่ย กำลังพัก จิต ได้ยินเสียงสวดมนต์จากพวกภาวะธรรมเนี่ย สวดไพเราะมาก สวดไพเราะเนี่ย พระเบนอยู่ที่บางไทรองค์เดียว พระวัดอยู่ในห้องนะไม่ได้ออกทำวัด เช้าแล้วเนี่ยมันยังได้ ออกมาจาก ฟังสวดเรียบร้อยก็ถอนจิตออกมา มิติของเสียงสวดเป็นมิติของพวกทิพย์ สวดมนต์กันมากเลย วันที่พวกเราสวดแล้วก็เป็นพวกกายที่ก็สวดด้วยเมื่อสื่อสารให้รู้เสียงสวดเป็นเสียงของผู้หญิงสวดไพเราะ สวดได้สวดไพเราะมากเลยนะนอนฟังเสียงสวด รู้ได้ที่สวดถวายกันน่าดูเลย ได้ถามท่านเป็นว่ากระจัดความกังขาว่าเมื่อเช้าธรรมชามีใครบ้างองค์เดียวครับ มีผู้ลูกพระธวัฒน์ผู้ชายคนนึงครับจบก็คือจะได้รู้ว่ามีเสียงผู้หญิงสวดแบบนี้แต่ยังคนละมิติกัน เพียงแต่อยากต้องการเช็คตรวจสอบท่านเองว่าไม่มี ภาวะมาซับซ้อนกัน ก็เป็นมงคลในเช้ามืดก่อนจะเข้าโรงพยาบาลที่จุฬา แล้วก็อาศัยการ ตรวจสภาพตัวเองก็ยืนยันว่าไม่ไปได้ไหมเพราะเส้นเลือด พิจารณาแล้วไม่มีติดขัดเลย ก็ใช้สมาธิเข้าไปพิจารณาเลย แล้วก็ใช้ ธรรมะทุกอย่างเลยไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะแต่หมอก็บอกไม่ได้ ผลออกขนาดนี้ยังเป็นไม่ได้หรอก ก็เลยต้องไปผ่านกระบวนการของหมอที่ว่า แล้วก็ค่ำคืนนั้นในจุฬาก็ได้ทำวัดทำกิจ ยังชอบใจที่นั่นว่า มันเป็นมิติจิตที่ดีมาก สิ่งที่ชอบคือ ผลแห่งการปฏิบัติธรรมตรงนั้นนะ ละเอียดมากอาตมามีนิมิตธรรมอยู่แล้วว่า เหมือนเกิดใหม่ เหมือนต้องผ่านกระบวนการตรงนี้ สวมห่มจีวรใสสวยสะอาดผิวพรรณผุดผ่องศีรษะในปรงเกศาสะอาดสะอาดอาตมายิ่งถือฤกษ์ ข้าโรงพยาบาลก่อนครับข้าโรงพยาบาลให้ท่านเบนปรงเกศาให้ใช่ไหม ปรงเรียบร้อยนะปรงเรียบร้อยสะอาดสะอาดเหมือนกับในนิมิตธรรมเลย เกิดเวลาเราทำอะไรแล้วแต่เนี่ย พระปฏิบัติรู้ที ถ้าใส่จีวรกระลุ่งกระลิ่งน้ำเหลืองเยอะมันนี่ผีเปรตแล้ว ถ้าตายไปเป็นผีเปรตแน่มึงเนี่ย สองคือศีลลุ่งลิ่งหมดแล้ว พวกเน่าทั้งหลายเนี่ยเยอะหมด หรือเราเป็นคนเป็นฆราวาสก็แล้วแต่หรือผมเป็นพระแต่ว่าผมยาวหนวดเคราลุงลัง นี่กิจการงานไม่ ไอ้ที่ทำอะไรต่างๆค้างคาวุ่นวายไม่เรียบร้อยไม่สะอาด แต่เมื่อไรเนี่ยถ้าเราสะอาดสะอ้านไม่มีเลยเนี่ย ผมผ้าปรงเกศาเรียบร้อย เนี่ยสะอาด บางทีเมื่อก่อนจะไปวัด วัดใดก็แล้วแต่มันจะมีนิมิตเลยว่าวัดเนี่ย พระหัวดำทั้งวัดเนี่ย เราปรงเกศาผม ผิวพรรณสะอาดสะอ้านองค์เดียวไปนั่งอยู่เนี่ยไม่เอาดีกว่าต่อไปไอ้อย่างเนี้ยแต่ว่าข้อวัดศีลธรรมเขาไม่ค่อยไม่ดีแต่ไม่ถึงกันเน่า แต่เมื่อไหร่ก็เลยจะเห็นเน่าเลยนุ่งกางเกงใส่เสื้อผ้ากันเต็มผิวพรรณน้ำเหลืองเหมือนผีเปรตไอ้นี่ปาราชิกกันเป็นแถวแล้ววัดเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมัน ข้าไปร่วมด้วยเราก็ตาย ไอ้นี่มันเป็นธรรมะนะ เราจะทำอะไรก็ได้แต่ในธรรมะเลยเป็นตัวชี้วัด ที่สุด ก็เลยไปก็ไปผ่านกระบวนการที่กล่าว ก็ยัง ก็จบแล้วก็ขั้นตอนของหมอเรื่องทางโรค หัวใจเส้นเลือดก็ผ่านไปเหลืออีกส่วนหนึ่งก็เรียกอะไรนะ สมองใช่ไหมส่วนสมองทั้งหมดเพราะเส้นเลือดมันขึ้นสมอง บางครั้งมันเบลอๆนะเว้ย บางทีนึกชื่อนึกไม่ค่อยออกบางครั้งในนั่งมองหน้าคน กว่าจะเรียกมาได้บางทีดีเลย์พอสมควรเพราะเขียนหนังสือ คือกิจวัตรในแต่ละ สัปดาห์แต่ละวันเนี่ยอย่างวันเนี้ยก็ต้องพึ่งภาวนา กิจเสร็จกิจภาวนาหรือเขียนธรรมะให้หนังสือพิมพ์หรือบันทึกเทปให้กับวิทยุรัฐสภา9 ปี 10 ปี ไม่เคยขาดในทำสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าอยู่บนเครื่องบินอยู่ที่ไหนอยู่ในป่า วันศุกร์ต้องเขียนวันศุกร์ต้องเขียนหนังสือพิมพ์ต้องลงแล้วทั่วประเทศทั้งโพสต์เดย์ไทยโพสต์ทางยุรัฐสภา งานพระศาสนาหรือที่ตำราที่ต้องเขียนสรุปหรือสอนกิจมีตลอดเวลาไม่มีคำว่าว่างเลย นั่นเวลาเนี่ย24 ชั่วโมงเนี่ยใช้งานตลอดอันเวลาบางครั้งเวลาคณะจะมาขอพบต่างๆนี่ไม่อยากให้พบเลยเพราะอะไรไม่มีเวลาจริง พอมาคุยแล้วครึ่งชั่วโมงกันตอนเสียเวลาเสียงานเสียการหมดวันนั้นมันจะชนหมดเลยนะ บางทีพอถึงเวลาปั๊บถ้าเบรกช่วงนี้แค่เป็นส่วนตัวหลังจากนั้นขึ้นมานี่ปิดห้องอยู่ส่วนตัวแล้ว อันจะให้เวลามาพบบนศาลาสวดมนต์ทำวัดอย่างเนี้ยเขียนจดหมายว่าให้ดีสุดไม่ต้องถามมากถามมากฟังไม่รู้เรื่องเขียนมา เยอะตอบให้ทุกคน คือเป็นธรรมะได้หมดแต่ว่าเรื่องส่วนตัวไม่ค่อยอยากยุ่งเพราะว่าเสียเวลา มาฟังเรื่องชาวบ้านเรื่องคนเรื่องนั้นเรื่องนี้เสียจิตเสียเวลาขยะนะจะไปยุ่งมาก นักปฏิบัติทั้งหลายไม่ขยะนั่นเป็นร่องเวลาเพราะไม่มีเวลาจริงๆบางทีจะคุยด้วยสักหน่อยมันเดินไปในทำธุระ แต่มันไม่มีเวลาจะคุยด้วยกับคนเลยบางที กับพระเองบางทีไม่ได้คุยด้วยอยู่ก็ด้วยยกเว้นขึ้นมาทำวัด หรือมีเหตุต้องคุยกันหรือแต่เปิดโอกาสตลอดถ้าถามธรรมะแต่ก็ไม่ค่อยถามกันอีก ไปถามธรรมะคำถามนั้นไม่มี ก็เลยไม่จะคุยอะไรอะไรกันก็ไม่ถามธรรมะเลย นะไปรู้ใช่ไหมถ้าถามธรรมะนี่ตอบให้เลยยินดีเนี่ยเขาเขียนมาเขียนผิดเขียนถูกก็ตอบให้หมดทุกคืน ชอบอยากให้เขาถาม ชอบในการที่จะให้การเรียนรู้ต่อกันแต่ว่า คุยไร้สาระหรือก็ไม่ค่อยมีอะไร ปกติก็จำกัดวงคนแคบลงเล็กลงเล็กลงเล็กลงเดี๋ยวนี้ ไม่พยายามให้มานั่งคุยด้วยมากนักหรือเวลาก็สั้นลงกลางคืนก็นั่งพอได้เห็นหน้าเห็นตาคุยให้เขาหน้ามาถวาย ที่เขาเคยทำพวกสมศักดิ์นิชาดาเล็กน้อยแล้วก็กลับเข้ากุฏิ ว่าบางทีก็ต้อง ให้ธรรมะเขียนหรือบอกกล่าวมันมีเรื่องต้องทำมีกิจต่อเนื่องตลอดเวลา เพราะนั้นก็อันหนึ่งแล้วก็ เลยไปตัดต่อก็เรื่องว่าไปอินเดีย ขึ้นมาทางโน้นก็ดีใจเพราะรู้ว่าอาตมาหายได้เป็นงานใหญ่ของชาวพุทธในอินเดียมาก และเป็นพิธีใหญ่ อันเราต้องนำตั้งแต่สวดมนต์ให้ธรรมะกล่าวปาฐกถาธรรม หรือว่าพร้อมกับผู้บุคคลสำคัญของ รัฐบาลทางด้านโน้น อัน ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็ทุกอย่างผ่านไปได้เรียบร้อยสมบูรณ์ ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างที่เป็นความผูกพันที่เขาเคารพอาตมาระดับสูงมาก ก็เป็นเหมือนกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองของเขาในทางพุทธศาสนา ถ้าไม่มีพิธีการสำคัญก็จะนิมนต์ไปเป็นประธานสงฆ์ และชื่ออาตมาก็จะบันทึกไว้ที่นั่นสลักไว้ที่นั่น ในกิจการต่างๆเป็นที่เคารพและมีกิจนิมนต์ตลอดอาตมาต้องตัดนิมนต์ออกไปทางอินเดีย เพราะขอนิมนต์อีก2 วันไปที่มีแต่ละที่แต่ละเมืองก็บอกขอแค่มาเรื่องนี้แล้วก็กลับ พอกลับมาต้องมาตรวจสมองทั้งหมดในวันที่15มาถึงเช้ามืด15พอบ่ายๆก็ไปโรงพยาบาล หมอก็เข้าเครื่อง ไปเข้าเครื่องขึ้นมาทีซีสแกน MRI ก็จะเข้าไอ้ตัวไอ้ MRI ก่อนเข้าอุโมงค์ก่อนมันจำได้ว่าเคยถูกทิ้งไว้ ไปโรงพยาบาลปิยเวชเมื่อหลายปีที่แล้วหายใจไม่ออก เอาผ้าห่มมาทับหน้าอกแน่นแล้วก็มาหายไปเลย ก็เลยว่าพอนั่งปั๊บไอ้ความรู้สึกที่มันเคยหลอกจิตมันมา เลยต้องขอปรับตัวเองก็เลยบอกว่ามีอีกวิธีการหนึ่ง ที่ใช้ทีซีสแกนต้องฉีดสีอีกแล้ว ฉีดสีนี่มันกระทบต่อไตนะ มีผลเรื่องไตอาจารย์ก็มีวันนั้นก็ฉีดสีเข้าไปในฉีดสีแล้วก็เหล็กมันต้องสวนเข้าไปแทงนี่ในหนังข้อมือแทงลวดเข้าไป มันแปลกมากนะ ก็เลยกลายเป็นความรู้มันพอเห็นภาพมันลอดเข้าไปในเส้นถึงหัวใจเลยนะ แล้วฉีดเข้าไปเลยกดร่วมเข้าไปเข้าไปเข้าไป อันนั้นก็ได้เห็นเก็บภาพมาไว้ดู ไอ้คราวนี้ก็ ต้องทีซีสแกนเลยต้องใช้ข้อมือซ้ายเจาะอีกแล้วอันนี้แทงเจ็บกว่านี้ไม่ใช้ยาเลย ก็แล้วก็ฉีดเข้าไป ก็ฉีดสีนี่มีอันตรายหนึ่งคือถ้าไตเรามีปัญหา เพราะมันต้องขับทิ้งไปใน2 วันไปใช้น้ำเยอะๆแต่ก็ต้องยอม หมอเป็นลูกศิษย์เป็นแพทย์ใหญ่ ก็ไปเอาวิสัญญีแพทย์มาช่วยเจาะให้แล้ว ก็ยอมเจาะ แล้วก็ปรากฏว่าที่เขาเป็นห่วงว่ามันอาการลิ้นแข็งนะลิ้นก็แข็งนะมีอาการตามเป๊ะๆเป๊ะๆหมด ปรากฏว่าเส้นเลือดทั้งหมดในส่วนสมองไม่มีปัญหาเลย และมีกำลังดีทุกเส้นเลยแล้วก็ เวลาบางยาวภาพมาสรุปแล้วเนี่ยไม่เป็นโรคอะไรเลย มันเป็นเรื่องธรรมะจริงมันเกิดใหม่อ่ะแบบนี้มันเกิดใหม่ ผิวพรรณสะอาดสะอาดห่มจีวรสวยงามปรงเกศาเรียบร้อยรู้แล้วเราไม่มี แต่ว่าก็เป็นไปตามขั้นตอนเพื่อไม่กังขาเพราะอาการเนี่ยมันมีทรายฟ้องทุกขั้นตอน แต่ก็ที่ต้องอนุโมทนาคณะศรัทธาทั้งหลาย คือพอรู้ว่าไม่สบายเนี่ยแล้วก็ต้องเขารู้แล้วนะต้องจ่ายค่ายาโรงพยาบาลกี่แสนกี่แสนเนี่ย มีคนผู้บริจาคกันมาทำบุญกันมา ปุ๊บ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 ยังไม่ทันเข้าโรงพยาบาลดีทำบุญกันล้นแล้ว นี่ถ้าตายตรงไหนถ้าเงินเยอะ ช่วยกันมากมายแล้วเฝ้าดูแลกันเป็นห่วงเป็นใยกันโรงพยาบาลไปกันเยอะเลยจนคณะหมอบอกว่าโอ้โหคณะมากันเยอะคณะบอกว่านี่ยังมาน้อยนะที่มายังเกรงใจอยู่เยอะที่จะมากันอยู่มากันเยอะเลย ตรงนั้นก็ดีมากๆอาตมาสิ่งที่ได้คือความผูกพันที่เห็นที่อาตมาได้ให้กับทุกคนเนี่ย แล้วทุกคนก็ได้เห็นคุณค่าของธรรมะโดยเฉพาะชาวอินเดียเนี่ยชาวอินเดียนี่สวดมนต์กัน สวดมนต์อะไรกันแล้วก็ อธิษฐานกันพอไปกันนี่เขาดีใจกันมากแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองทั้งหมดเป็นงานใหญ่ที่ระดับ VIP ของบ้านเมืองมาประชุมกันกลางเมือง รัฐบาลโดยนายกหรือ Chief Minister นี่ของรัฐหัวหน้าคณะรัฐบาลเราจะเรียกให้มันตรงๆอนุมัติงบประมาณ70 โกฏก็คือ700 ล้าน รูปี ช่วยสร้างโครงการที่มาไปเรสซิ่ง เขาก็ฟังนะตั้งใจฟังมาก แล้วก็เขามันจะมีปัญหาเล็กน้อยแต่อาตมาไปปัญหาจบเขาบอกปัญหาที่จบไปจาก anti-social พวกต่อต้านทาง สังคมการเมืองพวกนี้เขาบอกด้วยเมตตาของกุรีที่มาทำให้เรื่องทั้งหมดมันจบไม่มีปัญหาที่เขาคิดว่ามีต้องเอาตำรวจมาก็ไม่มีสักเรื่องและที่ Chief Minister เนี่ยและทุกคนที่มากลายเป็นว่าประกาศเป็นพันธสัญญาต่อสังคม ที่จะสนับสนุนสร้างทั้งหมดก็ประมาณร่วม400 ล้านบาทไทย ก็ได้ก็เป็นเรื่องใหญ่กับชาวพุทธในอินเดียมาก อาตมาไปอย่างนี้เขาจะเห็นเป็นมงคลกับบ้านเมืองของเขา นักปฏิบัติธรรมอาจารย์วิปัสสนาทั้งหลายในสายโกเอนก้าเป็นลูกศิษย์นะส่วนใหญ่ แล้วเขาก็บอกว่าเสียงที่อาตมาสวดมนต์หรือ chanting เนี่ยเป็นเรื่องเป็นที่เขาบอกว่าเป็นความซาบซึ้ง และเขาขอเทปกันเพื่อไปเจริญวิปัสสนาบทธรรมะแล้วก็วันนี้พระเบญต้องส่งมาดู และทางอินเดียก็ขอกัน สิ่งนี้เกิดขึ้นก็เป็นความผูกพันแล้วก็ สืบสานในธรรมะพระพุทธศาสนา และก็สะท้อนอันหนึ่งว่าสิ่งที่อาตมาทำไว้กับชาวอินเดียมา10 กว่าปีเนี่ยมันมีผลอันหนึ่งคือความเคารพศรัทธามีผู้มาถอยที่ดิน มีผู้ถอยโครงการแต่อาตมาบอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วที่สร้างในเบื่อแล้ว ขออยากจะอยู่ในช่วงสุดช่วงนี้จริงอยากจะอยู่เพื่อการ ปฏิบัติหาที่สงบสงบนั่งภาวนา จึงหลังจากจบตรงนี้อาจจะต้องไปอยู่ภูว่าหรือ ให้หมดเดียไปต่อดอยอินทนนท์ก็ไปพักบนดอยแล้ว5 วัน 10 วันภาวนา ทั้งหมดอยากจะนั่งภาวนามากๆและมากขึ้น ยังพยายามชวนทุกคนปฏิบัติกันมากขึ้นเพราะ ไม่ว่าเราจะรอดพ้นจะเจ็บไข้ได้ป่วยแต่สิ่งที่คือความตายจะไม่เคลื่อน อาตมาเขียนบอกตั้งแต่เริ่มต้นว่า ไปเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก สภาพเราเหล่านี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่จุดของความตายจะไม่เปลี่ยน เส้นขีดของทุกคนที่เป็นไปตามเหตุและปัจจัยเนี่ยจะต้องอยู่ที่จุดนั้นเสมอ เราอาจจะสามารถที่จะเอาชนะสิ่งหนึ่งได้ ตัวหนึ่งที่ไม่ชนะคือมรณะ พระเจ้าจึงบอกว่าอเชวกิจจะมาตปังโกจจะมรณังสุเว เนี่ย กล่าวไว้ชัดเจนมาก ใครจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้เล่าอันอย่าประมาททุกคนแล้วก็อนุโมทนาจะมันส่งคณะศรัทธาทั้งหลาย ที่เรียกว่าเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ รูบูชาคุณ และเป็นการแสดงออกถึงความมีความรักความศรัทธาต่อกัน ก็ให้สิ่งนี้ที่ปรากฏเกิดขึ้นในการได้กระทำอย่างสืบเนื่องต่อหน้าและลับหลังในคุณความดีนี้ เป็นพระวัด เป็นพระปัจจัยหนุนเนื่องให้ ดำเนินชีวิตไปในเส้นทางธรรม อย่างมั่นคง แน่วแน่ และต่อเนื่องสามคำนะมั่นคงแน่วแน่และต่อเนื่องจนที่สุดแห่งความมุ่งหมาย คนเราที่มัน ผิดพลาดไม่มั่นคง และก็ไม่ต่อเนื่อง และก็ไม่แน่วแน่ ความมั่นคงต่อเนื่องและแน่วแน่ในต้องอาศัยวิริยะนำสติและปัญญา เราเห็นหลักธรรมในศาสนาว่าอาตาปีก็คือวิริยะคือความเพียรเพ่งเผากิเลส ต้องนำแหละ คำที่สองคือสติมา มาคือมีสติ ข้อที่สามคือสัมปชัญญะก็คือมีปัญญา ความรู้ถูกต้องตรงตามธรรม ข้อที่สี่คือมีวินัยะ นำออกจากข้าศึกคือกิเลส จะนำออกโดยการสละตัดและกดข่มก็ได้ กิเลสก็คือความรักและความชังในโลกนี้ ละจากอภิชฌาโทมนัสในโลกได้ด้วยอำนาจของอาตปี วิริยะต้องนำสติปัญญาเสมอ ความเพียรต้องนำหน้าการกระทำการอย่างรู้ชอบและทำชอบ รู้ชอบทำชอบที่ต้องดำเนินไปเส้นทางของความเพียรชอบ ความเพียรชอบในยิ่งใหญ่มาก มีสติมีปัญญาถ้าไม่เพียรก็ไม่ถึงที่หมาย เพียรไปไม่มีสติปัญญาก็ผิดที่หมายได้เพียรอย่างไม่รู้นี่ก็น่ากลัว แต่ที่สำคัญคือ มันจะต้องเติมสัมมะไปโดยวิริยะคือสัมมาวายา อันในองค์ธรรมเราเห็นว่าสัมมาวายานำหน้าสัมมาสติ สมาธินำหน้าสัมมาสมาธิ อันการวางหลักธรรมของพระพุทธศาสนาที่พระเจ้าตรัสไว้มีขั้นเป็นตอนมาก มันจะข้ามกันไม่ได้สลับกันไม่ได้เจ้าศรัทธามาไว้หลังปัญญาไม่ได้ จะปัญญาไปไว้หน้าศรัทธาก็ไม่ได้ เจ้าสติไปไว้ ตรงตัวอื่นไม่ได้ต้องสติไว้ตรงกลาง มีวิริยะมี สมาธิ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ไม่สลับกันไม่ได้สักคำหรือเอาอิทธิบาทมาขึ้นก่อนไปไว้หลังก็ไม่ได้อิทธิบาทต้องมานำหน้า พละอินทรีย์ แต่อินทรีย์กับพละแล้วแต่จะอธิบาย โดยหลักของปาริยัติใช้ว่าอิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5 แต่โดยปรมัตถธรรมเนี่ย อินทรีย์มันเป็นผลเกิดขึ้นจากจิตที่พัฒนาเต็มรูปแบบของอิทธิบาทและพละ เมื่ออิทธิบาทพละมันสัมปยุตก็คือรวมกันในจิตนั้นก็เกิดอินทรีย์คือความเป็นใหญ่ในการทำงานขึ้น ตรงนี้ ขึ้นอยู่กับการแปลความหมายของ อินทรีย์ห้าหรือพละห้า ถ้าแปลตามที่อาตมากล่าวมันก็เป็นอินทรีย์ต่อเนื่องจากอิทธิบาทพละ ถ้าแปล พละให้เป็นอินทรีย์ก็เขียนใหม่เป็นอิทธิบาทอินทรีย์ห้าพละห้า อยู่ที่การแปลความหมายแต่ตัวศัพท์นั้นอินทรีย์พละห้าคือตัวเดียวกัน แต่ความเป็นไปของธรรมนั้นขึ้นอยู่กับการอธิบาย อธิบายให้มันถูกต้องเราต้องรู้ว่าอินทรีย์เกิดขึ้นเพราะผลมันเป็นผลเกิดขึ้นจากจิตนั้นสัมยุตด้วยอิทธิบาทและพละ นั่นความถูกต้องมันอยู่ตรงนี้ถ้าเราไปอธิบายธรรมในบางทีมันค้านกับปริยัติ แต่ต้องอธิบายในเชิงของปรมัตถ์อันพระที่ท่านตรัสรู้ธรรมเนี่ย เวลาเขาถึงธรรมเช่นหลวงพ่อสวงเนี่ยท่านจะอธิบายเชิงปรมัตถ์ในปรมัตถ์บางทีก็มีบางตำราเขียนไว้แต่น้อย แต่ถ้าไม่เข้าใจขึ้นมาอธิบายปริยัติก็จะค้าน อันการอธิบายการสอนธรรมะของอาตมาเนี่ย ต้องละเอียดมากต้องรู้ต้องประณีตมาก คือต้องอธิบายแล้วทำไมวิโรธค้านไม่ได้อย่างนี้ถึงจะใช้ได้ ปริยัติต้องห้ามค้าน เพราะเวลาไปสอนมันออกอากาศบ้างออกทีวีบ้างออกต่อหน้าพระที่นั่งบ้างกษัตริย์ ราชา ราชวงศ์นั่งฟังทรงสดับบ้างหรือต่างประเทศพวกนักวิปัสสนาทั้งนั้นเนี่ยแต่ไม่เคยมีนะบนเส้นทางธรรมอาตมาใครมาจับยางมาคัดค้าน หรือมาบอกว่าท่านสอนผิดท่านพูดผิดไม่มี แม้กระทั่งอาตมาบางทีพูดผิดยังไม่รู้เลยว่าผิด ผู้ฟังเพราะมันลึกอาตมาต้องมาแก้ตามหลังตลอดไอ้ตัวนี้มันยังไม่ถูกก็ผิดก็ยังไม่ตรงจุดทีเดียวบางเรื่องเราต้องมานั่งเพิ่มเติมในการที่จะต้องเรียนรู้ศึกษา อันการเรียนรู้ศึกษาธรรมะของอาตมาไม่ใช่เพื่อตนเอง วันนี้ก็เพื่อให้ทุกคนได้ฟังธรรมจึงชักชวนทุกคนทำความดีได้ดียิ่งขึ้นไป จึงขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญโดยธรรม สัพพิดีรัจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจวุฒปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง